ผมบอกเลยนะหุ้นตัวนี้รารามิจำได้
อืม
คือจากราคาสูง
อืม
สี่ร้อย กว่าแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ มีนักลงทุนแบบทำไปเยอะมากๆ
อืม
แล้วรามิพูดแบบ พูดแบบเหนื่อยอ่ะ จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปีนี้หุ้นตัวนั้นถือมา
เออ
สี่ ปีลงมา หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ที่สำคัญที่สำคัญคืออะไร ย้ำอีกทีหนึ่งเลย ถ้าเป็นหุ้นขาลงนะ ไม่ซื้อ ไม่ถือ ไม่ถัว จนเขากลับมา กลับมาเมื่อไหร่ กลับมานี่แหละ ล่าสุดเพิ่งกลับมา เนี่ย ล่าสุดเพิ่งกลับมาก็คือเลขห้านั่นเอง
อืม อืม
เลขห้า เลขห้าถ้าเราเพิ่งมาซื้อ โอเค ช่วงที่ผ่านมาเราก็กำไรน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ โอเคได้ SCC นะ พี่ๆทุกคนอย่าลืมนะหุ้นตัวนี้
อืม
เออ มาสี่ปี แล้วตอนนี้เพิ่งทะลุนะ ในหุ้นตัวนี้เพิ่งทะลุเส้นขาวเป็นหุ้นต้นน้ำได้เลย
อืม
ในวันนี้พี่ๆที่เข้ามาเนาะนอกจากตีสต็อกได้หุ้นแบบต้นน้ำไปด้วยนะคะ
ต้นน้ำมาก อืม